เจริญอริยมรรคประกอบด้วยองค์แปดเพื่อละกามคุณห้า ภิกขุทั้งหลายกามคุณห้าอย่างนี้ห้าอย่างเป็นอย่างไร คือรูปที่พึงรู้ได้ด้วยตาอันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจน่ารักยั่วยวนชวนให้กำหนัด เสียงที่พึงรู้ด้วยหูอันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจน่ารักยั่วยวนชวนให้กำหนัด กลิ่นที่พึงรู้ด้วยจมูกอันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจน่ารักยั่วยวนชวนให้กำหนัด รสที่พึงรู้ด้วยลิ้นอันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจน่ารักยั่วยวนชวนให้กำหนัด โผฏฐัพพะที่พึงรู้ด้วยกายอันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจน่ารักยั่วยวนชวนให้กำหนัด ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลกามคุณห้าอย่าง ภิกขุทั้งหลายภิกขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละกามคุณห้าอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวาจา อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวายามะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสติอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ภิกขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้แลเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละกามคุณห้าอย่างเหล่านี้